สวัสดีครับภูมิใจไทยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ตอนนี้เนี่ยถือว่า เราถูกยกเป็นเต็งหนึ่ง
ครับ
ของการชกมวยรอบปูนเสือ
ครับ
รู้สึกกดดันอะไรไหมน้องชาย
ไม่ครับผม
ไม่กดดันเลยเหรอ
ไม่
นะครับแล้วมวยรอบครั้งนี้เนี่ยเราก็ผ่านเข้ารอบ8คนไปที่เรียบร้อย
ครับ
นะครับคิดว่าในมวยรอบปูนเสือ ครั้งเนี้ยใครน่ากลัวมากที่สุดแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ย ถ้าชกด้วยชกยากแน่
ฉลามดำครับ
ฉลามดำ
ครับ
แล้วเอท่าสารานะ
ครับผม
ทำไมถึงคิดว่าเขาชกยากที่สุด
แล้วจุกจิกครับ ชกยาก <chuckles> ถีบแรง
ว่าเรา ไม่ชอบต่อยกับมวยฝีมือเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ชกยากครับ <chuckles>
ชกยากคือเราต้องเดินหาเขา
ครับ ครับ
ใช่ไหมอย่างเพชรสังวานหรือคนอื่นๆเนี่ยไม่กลัวครับ
ไม่ครับ
เขาตัวใหญ่นะ
ไม่ครับ <chuckles>
ไม่
ครับ ไม่กลัว
คือถ้าเจอกับฉลามดำเนี่ยคิดว่าโอ้โหเป็นงานยากสำหรับเรา
ก็สนุกแน่นอนครับ
สนุกแน่
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้เข้าค่ายซ้อมยังครับ
ครับ เริ่มซ้อมแล้วครับ
เริ่มแล้วนะครับสภาพร่างกายเป็นไงบ้างน้อง
ครับ ก็ ดีครับ เร่งได้ตลอดครับ
โอ้เร่งได้ตลอด
ครับ
นะครับคือพอชกเสร็จก็ไม่ได้พักเลย
ก็พัก
ทำร่างกายต่อ
2 วันครับ แล้วก็เริ่มวิ่งคืน
เพราะว่ามันต้องต่อเนื่องเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วเรื่องน้ำหนักอ่ะ114ตอนนี้นี่เต็มเวทยัง
ก็ยังครับ
ไม่เต็มเวทนะครับยังทำได้อยู่น้ำหนักเท่าไหร่ยังทำได้อยู่
ครับ ได้ ได้ครับ ลดประมาณ 2-3 โลครับ
ต่ำสุดเท่าไหร่ อ๋อ114เนี่ยคุมประมาณ 2-3 โลเอง
ครับ
ปกติเวทเก่งที่สุดของเราประมาณเท่าไหร่
112 113 114 ก็ได้ครับ
อ๋อ12 13 14
ครับ
ก็คือ3น้ำหนักนี่แหละ
ครับ
นะครับแต่ปูนเสือต้องต่อย114
ครับ
นะครับกินเต็มที่เลยอย่างงี้
ครับผม <chuckles>
แทบไม่ต้องอดเลย
ครับ
นะครับน้องชายอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ครับ ก็ฝากติดตามชมติดตามเชียร์ด้วยนะครับ เต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับผม
นี่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับผมถ้าฉลามดำดูอยู่เนี่ยอยากจะบอกอะไรเขาไหม
ครับ
ถ้ามีโอกาสเจอกันนะ
ก็ฝากซ้อมมาให้ดีครับ สนุกแน่นอนครับ
ครับบอกว่ารีบๆตามเข้ามารอบ8คน
ครับผม
นะครับขอบคุณมากครับภูมิใจไทย
ครับผม ครับ
ครับ